ศรีมาค่ะทำงานที่โรงพยาบาลมหาราชนะคะก็ ลาออกมาตั้งแต่ปี 2552 ค่ะตอนนี้ก็คือทำธุรกิจนี้เพียงอย่างเดียวเป็นอาชีพเดียวที่ทำเงินประจำของเราทั้งสองคนค่ะ ถ้ายังไม่ลาออกก็น่าจะได้รอรับ refer พี่สวรรค์นะเนาะ <laughs> แต่ บอกได้เลยว่าวันนี้เป็นอะไรที่ทึ่งมากเพราะอาการของคนป่วย สวัสดีค่ะเรียนเชิญท่านสุบินค่ะขอบคุณมาก มาแล้วค่ะนี่ผู้บริหารระดับ Gold Star ค่ะท่านสุบินแก้วสะเทือนค่ะ ค่ะก็ในมุมหนึ่งในของคนวิชาชีพสาธารณสุขนะคะมาเห็นพี่สวรรค์แวบแรกเฮ้ย ไม่ใช่คนป่วยเลยอะค่ะหน้าตาสดใสมากและที่สำคัญเป็นแบบ คืออย่างที่บอกอะถ้าคนที่เป็นเส้นเลือดตีบแล้วตื่นขึ้นมานะคะ ไม่วีข้างใดก็ข้างหนึ่งหรือไม่ ก็คือเดินไม่ได้เลยประมาณนี้ค่ะแต่พี่สวรรค์สุดยอดมากหายเป็นปลิดทิ้งภายในหนึ่งคืนและสามารถขับรถจากชัยภูมิจากบัวใหญ่ถึง
กรุงเทพ
กรุงเทพเนาะสุดยอดมากๆค่ะปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่สวรรค์ด้วยค่ะ
โอ้โห สุดยอด
ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมส่วนตัวดิฉันเองก็ รู้จักสารอาหารนี้มาก็ตั้งแต่ปี 2546 ค่ะเพราะว่าท่านศรีสมัครตั้งแต่ปี 2546 ณ วันนั้นมีสินค้าแค่ประมาณ4รายการ ค่ะแล้วเราก็ พิสูจน์สินค้าตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ <laughs> ส่วนตัวที่เปิดใจในเรื่องของสินค้าก็คือว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย เป็น พอตรวจสุขภาพประจำปีถูกไหมคะมันก็จะมีคอเลสเตอรอลสูงณวันนั้นจำได้ว่าประมาณ200กว่ามันเกินคราวนี้ เราก็เลยทานสารอาหารเนี่ยค่ะไม่ได้ตั้งใจพิสูจน์สินค้านะคะแต่คือเราได้รู้จักแล้วได้ลงโครงสร้างแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไหนก็ทานเองไม่ได้ให้ใคร <laughs> ค่ะณวันนั้นที่ทานก็มีอัลฟาฟากับโวลมซีวันนี้เอาประสบการณ์ดีกว่าถ้าเอาเป็นวิชาการเนี่ยทุกคนจะจำไม่ได้ เนาะเอาเป็นประสบการณ์เป็นเคสๆไปส่วนตัวเลยตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วก็คือกินอัลฟาฟาโวลมซีตัวนี้ค่ะหลังจากทานไปประมาณ1 เดือนณวันนั้นกินไม่เยอะค่ะกินตามฐานะวันละเม็ด <laughs> อัลฟา1 เม็ดโวลมซี่1 เม็ดเท่านั้นเองต่อวัน ก็ ประมาณผ่านไปประมาณไม่แน่ใจเดือนหรือ2 เดือนแต่ไม่เกินเนี้ยค่ะผลปรากฏว่าตรวจคอเลสเตอรอลครั้งถัดไป คอเลสเตอรอลลดเป็นปกติค่ะ สุดยอดมาก หลังจากนั้นดิฉันก็ทานมาเรื่อยๆแล้วที่สำคัญโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกคือ พอแต่งงานมาแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีลูกยาก แต่งงานมาแล้ว กี่ปี46 47 48มีลูกตอนพ.ศ. 2548แต่แต่งตั้งแต่ 2546 ทำยังไงก็ไม่มีคราวนี้เขาก็สรรพคุณของโมลมซี่คืออะไรจำได้ข้อเดียวคือเพิ่มปริมาณสเปิร์มให้แข็งแรง6 เท่าอย่างเนี้ยค่ะ <laughs> ณวันนั้นจำได้แค่นี้ก็เลยบอกคุณสามีว่าพ่อซื้อมาเยอะๆนะไอ้โวลูมซี่เนี่ยแล้วพ่อก็ทานเยอะๆผลปรากฏว่าทานแรกๆมันไม่ได้ผลค่ะเพราะเมียทานอัลฟาพรีทีนอยู่โคราชผัวทานอัลฟาโวลูมซี่อยู่สัตหีบ <laughs> ทานยังไงมันก็ไม่ได้ผลเนาะ ตัวนี้ค่ะอัลฟาโวลูมซี่ตัวนี้ค่ะก็คือที่จำได้ครั้งแรกเลยก็คือตัวโวลูมซี่เนี่ยดูแลหลอดเลือดแต่ณวันนั้นจำไม่ได้อะไรเยอะแยะขนาดตัวเองเป็นพยาบาลนะคะแต่จำได้ข้อเดียวเพราะจิตมันโฟกัสว่าฉันอยากมีลูกเขาบอกว่าตัวนี้ปริมาณเพิ่มปริมาณให้แข็งแรงถึง6เท่า ป๊าดคือจิตดีแท้ซื้อมาหลายๆเด้อค่ะสรุปสุดท้ายดิฉันก็ทานอัลฟาคู่กับพรีทีน ตัวนี้นะคะพรีทีนตัวนี้เขาจะช่วยระบบภายในของผู้หญิงทั้งหมดเลยคนที่เป็น <coughs> ปวดท้องประจำเดือนตกขาวมีกลิ่นพวกนี้ช่วยได้การันตีเพราะสโลแกนของเขาคืออกตึงดึงหน้าวางขากระชับระงับกลิ่น สุดยอดมากอันนี้นะคะถ้าภรรยาใช้สามีจะรู้ว่ามันกระชับขนาดไหน <laughs> แต่โวลูมซี่เนี่ยสามีใช้ แต่ภรรยาจะรู้โดยปริยายค่ะ <laughs> ค่ะก็ หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ไปประมาณ6เดือนค่ะเราก็ประสบผลสำเร็จมีลูกคนแรกเสร็จแล้วหลังจากนั้นดิฉันยังไม่ได้ลาออกดิฉันก็บอกเขาว่ามีแค่คนเดียวนะเพราะว่าตอนท้องเนี่ยลำบากมากขึ้นเวรเช้าไปดึกเช้าไปถึงเป็นทรมาน ท้อง8เดือนใหญ่ๆนะคะยังต้องขึ้นเวรดึกขึ้น6 ทุ่มออก8 โมงมีความรู้สึกว่ามันทรมานแต่พอได้ลาออกมาทำธุรกิจเต็มเวลา ดิฉันก็ตั้งใจว่าโอเคมีให้เขาอีกสักคนนึงประมาณเนี้ยค่ะเชื่อไหมคะไอ้ว่ามีให้เขาอีกสักคนเนี่ยมันตั้งใจเกินไปค่ะ <laughs> เรารอคอยเข้ามาถึง หลังจากวันที่ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติใช้สารอาหารมาต่อเนื่องจากคนที่เป็นคนที่มีบุตรยากอยู่แล้ว3 ปีผ่านไปได้ลูกคนที่2มาเพราะอัลฟาโวลมซี่และก็อัลฟาพีทีค่ะชุดนี้ค่ะแล้วก็ที่
ห่างกัน7 ปี
ห่างกัน 7 ปี
7 ปี ห่างกันลูกคนแรก7
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ สารอาหารของเรานะคะได้ รับมาตรฐาน NSF หลายคนถามว่าทำไม NSF อยู่ไม่ได้อยู่ด้านนอกกล่อง ด้วย ข้อตกลงใหม่ของสินค้านำเข้าจากต่างประเทศเพราะว่า NSF เนี่ยเป็นมาตรฐานของสหรัฐอเมริกาไม่ใช่มาตรฐานบ้านเราเขาเลยให้ใส่ไว้ด้านในกล่องแต่รับประกันได้ว่าสารอาหารทุกชนิดของเราทั้งหมด19รายการล่าสุดมีอัลฟาซอฟเจลมาด้วยผ่านมาตรฐาน NSF ทุกชนิดค่ะปรบมือดังๆเลย NSF ดียังไง NSF ก็คือเป็นมาตรฐานที่การันตีได้ว่าคุณกินแล้วเนี่ยไม่มีสารตกค้างใดๆทั้งสิ้นอยู่ในร่างกายเราดีไหมคะ
ดี
ถ้ามันมีสารตกค้างดิฉันบอกได้เลยว่าดิฉันทานมาตั้งแต่ปี 2546 ปัจจุบัน 2563 กี่ปีแล้วคะ 16-17 ปีแล้วเนาะ ป่านนี้คงนอนฟอกไตอยู่แล้วค่ะถ้าไม่ได้ผ่านมาตรฐาน NSF จริงไหมคะ นี่คือมาตรฐานที่สุดยอดมากๆ และที่สำคัญคือสารอาหารของเราทุกชนิดเป็นสารอาหารระดับเซลล์ ทานเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยร่างกายสามารถดูดซึมเข้าไปได้เลยไม่จำเป็นต้องมาย่อยอีกแล้วเพราะเขาผ่านกระบวนการผลิตด้วยระบบนาโนเรียบร้อยก็คือพอทานเข้าไปผ่านไปถึงกระเพาะอาหารเนี่ยค่ะดูดซึมได้เลยไม่ต้องย่อยก็คือไม่เหมือนเราต้องถ้าทานข้าวทานอาหารทั่วไปมันต้องผ่านการย่อยแล้วก็ค่อยไปเป็นสารอาหารดูดซึมเข้าไปถูกไหมคะทำไม กินสารอาหารแล้วถึงรู้สึกกระปรี้กระเป๋ารวดเร็วเพราะเหตุผลนี้เองกินแล้วไม่ต้องย่อยสามารถดูดซึมได้เลยค่ะปรบมือสารอาหารของเราค่ะ สุดยอดมากๆ ตัวนี้บนรอบที่แล้วมีคุณหมอไม้ใช่ไหมคะมาเขาเรียกว่าตื่นเต้นกับอัลฟามากบุญตาถึงขั้นโทรไปถามโค้ชว่าสโลแกนของอัลฟาคืออะไรคะ <laughs> สโลแกนของเขาก็คือ เลือดแดงแรงด
เลือดแดงแรงดี
ี
ฉี่คล่องท้องไม่ผูกกระดูกไม่พรุน
ฉี่คล่องท้องไม่ผูกกระดูกไม่พรุนอันสุดท้ายคือ
พิชิตฤทธิ์ดีสีดวง
พิชิตฤทธิ์สีดวงค่ะตัวนี้สุดยอดมากไม่ต้องจำสรรพคุณค่ะจำแค่นี้ขายได้ทานได้แนะนำได้ค่ะตัวนี้เป็น best seller ตลอดระยะเวลาที่เราทำการตลาดมา หนึ่งกล่องมี40เม็ด ราคาย่อมเยาค่ะราคาสมาชิกแค่ 660 บาทถูกมากๆสมัครออนไลน์ซื้ออัลฟา1กล่องยังคุ้มเลยค่ะ
ถูกมากๆ
ได้กี่คะแนน
จริงไหมคะ
200
200 PV ค่ะสุดยอดมากๆเลยสารอาหารเราเป็น
200
PV ที่แข็งมากๆค่ะ จำได้ไหมคะ เลือดแดงแรงดีฉี่คล่องท้องไม่ผูกกระดูกไม่พรุน
เลือดแดงแรงดีฉี่คล่องท้องไม่ผูกกระดูกไม่พรุน
พิชิตฤทธิ์สีดวงอันหลังมันดูเป่งๆเนาะมันคือประคองจองกัน
พิชิตฤทธิ์สีดวง
<laughs> ค่ะ แล้วก็ แนะนำเป็นเซตเหมือนที่คุณพี่สวรรค์ทานเนี่ยค่ะมีเซตสุขภาพ ถามว่าทำไมต้องบอกว่า4ชนิดนี้เป็นเซตสุขภาพก็คือทั้งหมดเนี่ยค่ะจะบอกว่ามันดูแล ทุกส่วนของร่างกายภายในทั้งหมดโดยรวมเราจะไม่เฉพาะเจาะจงก็คือเขาเรียกว่าเซตสุขภาพคนที่สุขภาพแข็งแรงทานได้ทานเพื่อป้องกัน คนที่ป่วยทานได้ทานเพื่อฟื้นฟูเซลล์ที่มันเสื่อมแล้วก็เสียไปให้มันกลับมาให้มันเป็นปกติมากที่สุดนี่คือสารอาหารของเรา อย่างตัวยูโกเนี่ยค่ะ โดยหลักๆแล้วเราจะกินอัลฟาเป็นพื้นฐานเพราะตัวอัลฟาเนี่ยจะดูแลทุกส่วนระบบในร่างกายแล้วเราก็จะใส่สารอาหารตัวอื่นเข้าไปร่วมด้วยแต่ตัวยูโกเนี่ย จุดเด่นของเขาก็คือเขาจะดูแลในเรื่องของ ดูสีกล่องถ้าจำไม่ได้ใบทอง ใบเงินใบเพชรเหมือนพวกเราเนี่ยค่ะปรบมือดังเลย <laughs> ค่ะก็ เขาและอีกอย่างหนึ่งดูแลวัยทองเนี่ยวัยทองไม่ได้มีแต่ผู้หญิงนะคะผู้ชายก็เป็นนะคะเวลาที่อารมณ์หงุดหงิดบอกได้เลยว่านั่นแหละคุณอาการวัยทองกำลังเริ่มนะคะเวลาที่คุณกำลังโมโหภรรยานั่นแหละวัยทองคุณกำลังขึ้นนะคะให้หยิบยูโกมาใส่ปากได้เลยค่ะ1 เม็ดก่อนนอนการันตีอันนี้ไม่ได้ทานเฉพาะกลุ่มวัยทองค่ะวัยทั่วไปทานได้วัยเด็กทานได้ส่วนตัวแล้วให้ดิฉันให้ลูกสาวทานทั้งสองคนก็คือตัวยูโกเนี่ยส่วนหนึ่งเขาจะเป็นโปรตีนที่บำรุงสมองได้ด้วย ค่ะเด็กที่บ้าน เรียนหนักเด็กทุกคนเลยเนาะประเทศไทยเรียนหนักทุกคนใช้อัลฟายูโกบำรุงสมองของเด็กปัจจุบันเนี้ยเชื่อไหมคะว่าลูกทั้งสองคนเนี่ยเป็นเด็กที่สุขภาพแข็งแรง ป่วยน้อยมากไปโรงพยาบาลน้อยครั้งมากนับครั้งได้ค่ะสุดยอดมากๆเพราะเราให้ ส่วนตัวแล้วเนี่ยค่ะดิฉันทานสารอาหารตั้งแต่ก่อนท้องขณะท้องก็ทานนะคะ หลังท้องก็ทานมาตลอดและที่สำคัญคือพอคลอดลูกออกมาลูกทั้งสองคนดิฉันให้ทานสารอาหารตั้งแต่คลอดนะคะเขาเคี้ยวไม่ได้ดิฉันก็แช่น้ำเอาอัลฟาแช่น้ำให้เขาดูดพอเขาเริ่มเคี้ยวได้ดิฉันก็บดป้ายปากเขาพอเขาเริ่มเคี้ยวได้ดิฉันก็เอาอัลฟาให้เขาเคี้ยวเลยปัจจุบันนี้วันละ1 เม็ดก่อนไปโรงเรียนทุกวันค่ะด้วยอัลฟาและตัวอื่นก็ แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกกินทานอะไรค่ะแล้วก็2ชนิดนี้จะเน้นนิดนึงในเรื่องของส่วนสุขภาพ2ชนิดนี้ก็คือดูแลระบบหลอดเลือดทั้งสองแต่ว่าตัวนี้เขาจะเน้นเรื่องปริมาณสเปิร์ม6 เท่าแต่ตัวนี้ก็คือจะเน้นต้านการอักเสบภายในร่างกาย อย่างเช่นพวกกล้ามเนื้ออักเสบหรืออวัยวะภายในร่างกายที่เรามองไม่เห็นแต่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราไม่สบายอยู่ภายในตัวนี้ค่ะตัว G69 เขาจะดูแลเกี่ยวกับต้านการอักเสบภายในนะคะก็คืออันนี้เขาเรียกว่าเซตสุขภาพที่เหลือก็จะเป็นดูแลเฉพาะจุดก็จะมีเกี่ยวกับสายตาสายตาก็คือตัวจีลูทีนค่ะจีลูทีนก็คือเกี่ยวกับดูแลสายตานะคะแล้วก็ คอลลาเจนก็มีความสวยความงามมีเบาหวานมีแคลเซียมมีดูแลตับก็ดูอ่านเอกสารในนั้นได้แต่ว่าหลักๆที่เราทานกันเลยก็คือทานเซตสุขภาพจะครอบคลุมทั้งหมดที่เหลือเรามีปัญหาส่วนไหนค่อยมาปรึกษากันหรือว่าปรึกษาผู้แนะนำได้ นะคะที่เหลือแล้วก็สารอาหารของ ของเราล่าสุดนี่เลยไฮไลท์ อัลฟาไม่ใช่ค่ะ
อัลฟา
อัลฟา softgel ตัวนี้ค่ะราคาเชื่อไหมคะว่าตั้งแต่ดิฉันทำการตลาดมาตั้งแต่ปี 2546 สินค้าทุกชนิดเนี่ยค่ะ 1,650 บาท
เท่ากัน
500 PV ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ไม่เพิ่มราคาเลยค่ะปรบมือนะให้กับท่าน CEO ค่ะ สินค้าตัวใหม่เปิดมาก็ถึง 1,650 บาท
อืม
40 เม็ดอยู่ในนี้
แต่เราไม่ได้ผลิตเองนะครับนำเข้านะฮะจากอเมริกาใช่ครับ
ค่ะ นำเข้าจากสหรัฐอเมริกาค่ะ กรามิเน็ก LLC นะคะแล้วก็ ตัว softgel เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของอัลฟาแล้วก็จะมีส่วนผสมของโคคิวเทนของที่ดูแลระบบภายในเราทั้งหมดตั้งแต่สมองจนปลายเท้าตัวนี้คุ้มมากๆกินตัวเดียวเกือบได้ทุกชนิดนะคะได้ทั้งโคคิวเทนได้ทั้งอัลฟาได้ทั้งโวลูมซีได้หมดเลยตัวนี้
อืม
best seller มาใหม่ล่าสุดแนะนำลองดูนะคะ ลองดูค่ะแล้วก็ สินค้าของเราก็จะมีกลุ่มอาหารเสริมมีกลุ่ม เขาเรียกอะไรผลิตภัณฑ์ของใช้ในบ้านมีสบู่ผงซักฟอกยาสีฟันน้ำยาล้างจาน ก็ทยอยทดลองซื้อมาใช้ดูนะคะแต่ส่วนตัวเนี่ยชอบทุกชนิดตั้งแต่สบู่ถ่านเปิดตัวมา สบู่ท้องตลาดไม่ได้เงินดิฉันเลยค่ะ <laughs> เพราะอะไรเป็นคนที่มีเหงื่อเยอะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีกลิ่นตัวแรง ยิ่งแรกๆทานอัลฟาเข้าไปแล้วอัลฟามันขับเหงื่อออกคุณเอ้ยไม่กล้าเดินผ่านใครเลยแต่พอมาเจอสบู่ถ่านของเราสบู่ชาโคเนี่ยค่ะ ผลปรากฏว่าเดินผ่านใครก็หอมดีไหมคะ <laughs> ค่ะแล้วก็ยาสีฟันก็ใช้ได้ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยค่ะเพราะที่บ้านก็เมื่อเด็กเมื่อลูกเริ่มแปรงฟันได้ดิฉันก็ให้สตาร์ทบิวเต้ไปเลยไม่ได้ยาสีฟันเด็กโคโดโมไม่ได้กินเงินดิฉันเลยค่ะเรียกว่าใช้สินค้า 100% จริงๆผงซักฟอกใช้ดีแล้วก็ตัว น้ำยาล้างจานถ้าใครยังไม่เคยลองนะคะบางคนถึงขนาดเอากับน้ำยาล้างจานเนี่ยค่ะไปล้างรถเงาวับกับตาเลยค่ะจริงๆแล้วก็แต่ส่วนที่ชอบของน้ำยาล้างจานคือกลิ่นมันไม่แรง กลิ่นไม่แรงเหมือนท้องตลาดล้างแล้วไม่
แพ็กเกจจิ้งอาจจะไม่รู้ <laughs> แพ็กเกจอาจจะไม่สวยเหมือนสไลด์
นะ แพ็กเกจอาจจะไม่สวยมันอาจจะดูเหมือนของท้องตลาดแต่คุณภาพเกินขวดค่ะการันตีแน่นอนกับ
อืม
จำชื่อว่าได้ไหมคะ <laughs> ค่ะ
ฟอส
First
ออสทูพาวเวอร์
to Power เนาะค่ะแล้วก็มีอะไรอีกคะ
ใช่
สารเสริมประสิทธิภาพพืชคนกรุงเทพเขาไม่ใช้กันหรอกเนาะต้องโซนอีสานบ้านเฮา
ครับ
กำลังลองอยู่ครับ
กำลังลองอยู่ใช่ไหมคะเพราะรอบที่แล้วบุญตากลับบ้านก็ไปซื้อที่ศูนย์อุบล
ครับ
ไปฉีดอะไร
ค่ะ
ฉีด
ฉีดข้าว
มันข้าวอืม
ข้าว ผัก
ฉีดข้าวฉีดผักแต่รับประกันได้ว่า
อืม
สารเสริมประสิทธิภาพพืชโซนอีสานน่ะออกฤทธิ์ออกเดชจริงๆค่ะหลายคน บางคนนะคะลงโครงสร้างไม่เอาอาหารเสริมเลยนะคะ
อืม
เอาแค่ สารเสริมประสิทธิภาพพืชอย่างเดียวหรือแถวบ้านเราเขาจะเรียกว่าปุ๋ยน้ำนี่แหละค่ะเอาอย่างเดียวเลยเพราะอะไรเขาทำนาทำไร่เป็น50ไร่เป็น100ไร่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ลงทุนนี้เพราะว่าอะไรมันเป็นลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตของเราแล้วก็ที่สำคัญตัวขวดสีเขียวตัวเพิ่มเขาเรียกตัวเพิ่มผลผลิตตัวนั้นสุดยอดมากสโลแกนของเขาคือใช้แล้วจะใหญ่ดกยาวหล่นตรงไหนใหญ่ตรงนั้นนะคะสุดยอดนะคะ แต่ที่ยืนอยู่นี้เป็นผลจากปุ๋ยนะคะพอดีเอาปุ๋ยฉีดขึ้นฟ้าแล้วมันหล่นลงมา เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะก็ยินดีค่ะเรื่องของสารอาหารค่อยๆศึกษาไปนะคะและที่สำคัญคือถ้าจะให้ประทับใจสุดๆเลยก็ต้องทานด้วยตัวเอง
อืม
พอทานด้วยตัวเองเมื่อเราประทับใจแล้วเราจะแนะนำผู้คนได้จริงไหมคะ
จริง
แล้วก็ ข้อหนึ่งไม่ต้องพิสูจน์เหมือนพี่สวรรค์ก็ได้นะคะ <laughs> ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็ร่ำรวยไปด้วยกันค่ะเดี๋ยวก็พบกับท่านศรีจนต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตบมือให้ครับพิงนะครับนานๆจะได้จับไมค์พูดทีนะครับ